จะต้องร้องตามได้แน่นอนสำหรับใครที่ร้องตามได้นะ แล้วก็ช่วยถังเบียร์ร้องในคืนนี้นะ ขอให้คนโสด พ้นคืนนี้ไปแล้วไม่โสดอ่าสำหรับคนที่ไม่โสดแล้วขอให้ได้แต่งงานกันไปเลยอ่าโอเคป่ะ มาเพลงต่อไปเลยครับ อ้าว เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจจริงป่ะเห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดหูผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมากวนหัวเฮ้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา หัวใจเอาไว้อยากลองดูอีกสักครั้ง You don't wanna be my baby You don't wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมรู้เหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยผม คนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่หัวใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ก็ไม่อยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา หัวใจบอกให้อยากมองดูอีกสักครั้ง You don't wanna be my baby You don't wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมรู้เหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง Hey!
รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันทำหัวใจฉันไง จะดึงออกไปก็ เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอด แล้วเธอจะว่ายังไง จัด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  จัดจัดจัด จัดจัด จัดจัด จัด จัดจัด มันใจง่ายก็เลยชอบง่ายอย่าเล่นเธอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รัก ที่มันรักฉันตั้งแต่ไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไม่มีไหวรักมันทำหัวใจฉันไง จะดึงออกไปก็ เธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเธอเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จัดดาดาจัดจัดดาดา จัดดาดา จัดจัดดาดา จัดดาดา จัดจัดดาดา จัดดาดา จัดจัดดาดาดาขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆครับผม แล้วก็ยังไม่อยากให้จบโชว์เลย แต่จริงๆก็ยังไม่จบนะ ยังมีอีกสอง จะบอกว่าสอง หนึ่งหนุ่มกับอีกหนึ่งสาว แล้วกันนะ เออ อีกหนึ่งหนึ่งหนุ่มที่กำลังจะขึ้นต่อมาเนี่ย จะบอกว่าเป็นอะไรที่สาวๆต้องกรี๊ดกราดแน่นอน เพราะว่าซิกแพคเขาแน่นมากๆจริง เขามีชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรขอดูครับ เอ่อเทมครับ มีคนขอดูซิกแพคครับโต๊ะหน้าครับ เชิญ
เอาถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นโอ้โห เอาจริงเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวแย่งซีนพี่น้องนะฮะ ไม่ดีไม่ดี ครับผมคนต่อไปคือพี่เทมครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
ดีครับ